สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้มาพบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 15 มีนาคม 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทประมาณนี้นะครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC หน้าโรงงานไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 48.50 บาท สำหรับวันนี้ก็คือราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.24 บาทปรับลดลงมาที่ 0.75 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.00 บาทวันนี้ก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันที่ 0.20 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.25 บาทปรับลดลงมาที่ 0.15 ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.02 บาทปรับลดลงมาที่ 0.08 ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.24 บาทปรับลดลงมาที่ 0.07 ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ 24.00 บาทปรับลดลงมาที่ 0.05 และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.95 บาทปรับตัวลดลงมาอีก 0.07 นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราช่วงนี้ก็ยังผันผวนมีแต่ทรงๆสุดๆนะครับก็ยังไม่ค่อยจะหวือหวาปรับขึ้นเท่าไหร่นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางของการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร